ค่ะ แม่ผู้ใหญ่กับแม่ผู้ช่วยแทนเนาะ
จ้า
มาช่วยแม่ใหญ่จ้า
จ้า
ช่วยแม่ใหญ่ทำเนี่ย อันนี้เธอพวงมาลัย
ใหญ่ก็ไม่ใหญ่
ใหญ่กับเล็กนะคะ
เมื่อวานนี้เพิ่นไปเที่ยวบอก
ไปทำบุญ
จ้าไปเที่ยวกับลุงเมื่อวานนี่ไปทำบุญ
ไปทำบุญค่ะไปบวช
แล้วก็
เออต่อไปว่าจะให้มาดามไปเดินแบบอยู่นะทำบุญด้วย
อะไร
โอ้
กัน
เรียนแบบที่ไหนเธอ
งานกาชาดแล้วก็ช่วยกันทำบุญถ้าใครขึ้นเวทีก็จะประมาณ1,000นะคะ
บอก
จ้า
เราไปร่วมกันทำบุญ FC แล้วก็ทั้งนี่แหละค่ะ
บอก
ค่ะ
งานกาชาดกับมุกเราไง
จ้า
ที่เจ้าเดินซ้อมเดินแบบทุกวันนะบอก
ยังไม่ได้ซ้อมเดินได้ ยังไม่ได้ชวน
บอกก็เห็น
ว่าชวนป้าแตนอยู่เมื่อเช้านี้เพิ่นไป
อาจจะถวายเลยจ้ะเสร็จแล้ว
ยังมะพร้าวยังมาทันมา
โอ้โอ้นโลมะพร้าวเอ้าเราจะใส่ตรงไหนล่ะคุณนาย
มะพร้าวก็
ไม่เดี๋ยว
เอาวางไว้ตรงนั้น
เอาออกก้อนหมดเลยเอาก้อนก็ปวดไป
นี่ก็ได้อะไร
เองเอา
นี่ได้อยู่
นี่มะพร้าวก็มาแล้วค่ะ
เอามะพร้าวมันจะแหลนิดนึงนะ เพราะว่ามีดมันดำนะ
คือเปิดมะพร้าวอาซาเทวะ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าธรรมชาติธรรมชาติโอ้สวยงามจังเลยค่ะ
ปิดปากเลยวะ
จ้ะวางเลย
แหมทำเป็นซะด้วย
อาหลอดลงไป
เดี๋ยวจะเอาตัวนี้
เอาออกก่อนจะหน่อย
ไข่นะกี่ฟองนะ
ใครไหน
ไข่กี่ฟองจ๊ะ
ไข่
ไม่มีไข่แล้ว
เมื่อกี้นี่
ไข่ 999ฟองจ้า
ค่ะตรงนี้ อันนี้คือผลไม้นะคะ นี่ค่ะ
ก็ คือ
แม่ผู้ช่วยยกช่วยหนูก็ได้เอาคนละอันเนาะ
ก็คือจะกี่แผง
ไม่ก็เหมือนยายมารับชามาดิพิกกับ999ได้อย่าลืมเด้อ
เหรอ
ชันชัยเจ้าอย่าลืม
ไม่ลืมไม่ลืม เออ จะลองแซวนะครับ
จะรับสามคน
ยายจำลองย่าหนิงนะครับ
โอ้บางเนาะ
ไม่เป็นไรครับผม
ทำไมจะไม่รู้ที่รำ
ผมนี่ได้หมดเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะเพราะว่า
ไม่รู้อะไรครับไม่รู้อะไรครับ
จุดรูปนะคะแม่ผู้ช่วยเรา
ตื่นมาก็เห็นเท่าที่เห็นนะฮะดูเท่าที่ดู
สาม
ทำไมจะไม่รู้
นะครับ
เจ็ดแล้ว
อ่ะก็มันก็จริง เราบังคับอะไรไม่ได้นะครับ แต่เราก็จะทำให้ดีที่สุด
ถวาย
คุณแม่ผู้ใหญ่
ถวาย
มาผลไม้
ในวาระโอกาสเลยครับ
จุดธูปนะฮะแล้วก็
อ๋อเนื่องในวาระเขาป่วยค่ะเขาอธิษฐานถึงปู่ปริจิตนาคาเพิ่นเลยหายนะคะ
พวงมาลัย ผู้ใหญ่ ดัน
อ๋
คนหาย
นางรำ
อจัดเต็มนะครับ
แต่เช้าบ้านลุงพลจากลาวแม่แล้ว
จากนครนายกนะคะ FC
จากนครนายกนะครับ
ก็ดีใจนะครับที่หลายๆ
ค่ะ
จาก
ขนาดระลึกถึง
คน
นครนายกค่
ท่านก็ยัง
มาพูด
ะ
หายนะค
คุยกัน
เพิ่นอธิษฐานเพิ่นก็หายเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ
ะ ค่ะก็เลยมานะคะมาถวายมาแก้ค่ะ
ก็เลยมาแก้บนให้ค่ะ นะคะ
โอ้ก็ได้ยินแล้ว
นี่ค่ะ FC จากนครนายกนะคะท่าน
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะเนาะอันนี้ก็แม่ใหญ่นะคะ มาถวายผลไม้นะคะเนาะให้ FC จากนครนายกนะคะเพราะว่า
เช้าของวันศุกร์นะฮะ วันนี้ถ้าเป็นในสมัยตอนที่ผมเป็นหนุ่มก็จะเรียกว่า
FC ได้
วันศุกร์เงาแล้ว
หายป่วย
ระลึกนึกถึงนะคะ
ก็พรุ่งนี้วันเสาร์นอนอาทิตย์ถอนแล้วก็จันลา
พอดี FC ป่วยก็เลยระลึกนึกถึงพ่อปู่บริ
ทำงาน
เข้ามา
จิตรนะคะแล้ว
เน็ต
ฝาก
ก็หาย
ไม่
กด
ป่วยนะคะเนาะ
ไปแล้วฮะ
ไลค์กดแชร์กด
อันนี้
สวัสดี
ติดตามด้วย
ก็
1,500 ไลค์นะครับผม
นะคะ
ไม่เชื่อก็ไม่ลบหลู่นะ
ขอบคุณฮะ
ขอบคุณค่ะ
คะเนาะ
ค่
โอ้คือได้
ดันๆนะ
เป็นความ
ะ
หลายแท้
เชื่อส่วนบุคคลนะคะเนาะอันนี้เนาะ
ได้หลายแท้
ค่ะ
ค่ะเนาะ
2 ชั่วโมงกว่าแล้ว
จ้าอันนี้ก็ ได้หาย
พี่เพิ่งขึ้นเนาะพี่ขึ้นแล้วเมื่อกี้
จากการเจ็บป่วยนะคะเนาะก็เลยมา
แล้วเน็ตมัว
ถวายผลไม้นะ
ค่ะสำเร็จแล้วนะ
ไม่รู้
คะเนาะ
คะขอให้
เน็ต
แล้วก็พวง
FC
ของ
มาลัยนะคะ
นครนายก
ช่องเราเป็นยังไงบ้างครับชัดหรือเปล่าเอ่ย
ทำง่าย
คิดสิ่งไหนก็ให้สมปรารถนานะคะ
สัญญาณได้หรือไม่
ค่ะ
ไม่เจ็บไม่จนเด้อจ้า
ทหารอาหารอะไรครับ
โอ้โห
ตลอดปีตลอดไปนะเจ้าค่ะจ้า
ทำง่าย โอ้
ว้าว
ผมยังไม่ได้เริ่มต้นอ่านเลยนะครับนี่
สาธุสาธุกับ FC เนาะค่ะเนาะที่หายจากเจ็บจากไข้นะคะเนาะ
ไปคำชะโนด
หายจากโรคภัยนะคะเนาะ
ไข่เค็ม ห้ามแตะ
ขึ้น
ไข่
ขึ้นพาน้ำย่อยมาไหวประมาณนี้
บ่ไหวเมื่อย
เขาบอกว่า
โอ้บ่ได้แม่นถ่ายธรรมดาเบิดคืน
เขาบอกว่าเลย
ฮะ
เบิดคืน
ผาน้ำย่อยมีผาอีกอันหนึ่ง นี่อีกอันหนึ่ง
ก็พาน้ำทิพย์พาน้ำย้อยเข้าไปข้างในอีก
เออเขาบอกเขาบ่ได้ไปอีกอันหนึ่ง
นะคะเนาะอันนี้เนาะค่ะเนาะ
เออแล้วจังไป
ก็สุดแค่นั้นแหละ
ไม่ตี
ยังเราได้
ไม่หมายถึงว่าคนร้อยเอ็ดเขาทักมา
ล่าง
นะคะ
อ่า
ลุงไปถึงนั่นทำไมลุงไม่ไปอีกนิดเดียวเขาบอกนะ
โอ้ ไปนั่นก็ค่ำแล้วค่ะพะยะค่ะค่ำแล้วค่ะ
มัว มัวทุกช่องครับ
ขอขอบคุณและขอบ
มีความเชื่อ
คุณ FC นะคะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
ช่องลุงจิมมี่ไม่มัวนะฮะ